สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุด วันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มานั่งเล่นอยู่หลังห้องพัก หลังบ้านเช่านี่แหละครับ ก็ปลูกตะไคร้ ปลูกผัก ก็มีต้นหอม ต้นบักพริก เอามาหว่านมาเสียบไว้ไปจั่งซั้นล่ะครับผม พอได้เก็บกินเนาะ มันก็บ่ได้ประหยัด ถึงว่ากับทุกบาททุกสตางค์หรอกครับ แต่ว่าก็ปลูกไว้ เผื่อบางทีลืม ไปตลาดมาแล้วลืมซื้อลืมหยังซี้ ก็ได้พอมาเด็ด ไปกินไปใช้เนาะ สิเห็นประหยัดได้ทุกบาททุกสตางค์จนร่ำรวยเลยก็เป็นไปบ่ได้หรอกครับ บางเที่ยก็ปลูกไว้เพราะความรัก บางเที่ยก็บ่มีเวียกมีงาน ก็เลยมาปลูกมาเสียบไว้ ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็พอสิได้กินแหน่ก็สิแม่นตะไคร้นี่ล่ะ ทรงงามกว่าหมู่แหน่ แล้วก็จะมีต้นบักพริกแซมๆขึ้นมานำเนาะครับเนาะ ต้นบักพริก อ๋อ กำลังเป็นดอกแล้วต้นบักพริกนี่ น่าสิได้กินอยู่ครับบักพริกนี่ ท้ายๆนี่มีหยังแหน่เนี่ย ท้ายๆนี่ก็เป็นต้นผักบุ้ง ผักกาด ผักชี โอ้ หว่านลงไป อาทิตย์ที่แล้วนี่ครับ ซื้อมาหลายบาทอยู่ มันเป็นร้อยพู้นบ่เนี่ย สิมันคุ้มค่าเงินร้อยเลยก็เป็นไปบ่ได้หรอกครับ บางเที่ยก็ซื้อมาไว้มาปลูกมาหว่านทดลอง ให้มันประหยัดเวลาในการไปหาไปซื้อเนาะ บางทีเราอยู่ไกลตลาด เราสิไปขี่รถไปซื้อตลอดเลยมันก็บ่ได้ มันก็เปลืองน้ำมูกน้ำมัน เสียเวลาเวลา เรามีอยู่หลังบ้านเราแล้ว เราก็มาเด็ดมากิน เอาไปกินไปใช้ได้ง่าย นี่คือประโยชน์ข้อดีของมันนะครับพี่น้อง สิมันประหยัดเงินทุกบาททุกสตางค์เลยก็เป็นเรื่องที่ยาก บางทีก็ปลูกไว้เพื่อความสวยงาม เพื่อความเขียวชอุ่ม เพิ่มบรรยากาศให้กับสถานที่อยู่อาศัยเนาะ นี่แหละครับ เป็นเรื่องชีวิตของแรงงานเนาะ เกษตรกรบ้านๆ ผู้มาใช้แรงงานอยู่ตามเมืองใหญ่ มาหารับจ้างอยู่แถวนิคมอุตสาหกรรม สู้ๆกันเข้าไปครับผม พี่น้องชีวิตชาวแรงงาน มื้อนี้เป็นวันพักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุข พักผ่อนให้กัน พักผ่อนให้เต็มที่เนาะครับเนาะ มื้ออื่นวันจันทร์ก็ไปสู่งานสู่การกันต่อ เอาแลงนี้ไผสิฉลองหรือว่าจัดจั่งใดกันก็ เอา เอาตามสบายตามใจนะครับเด้อเต็มที่ครับพี่น้อง เพื่อจะมีเวลาพักผ่อนก็แก้กันนิดหน่อย ฟังเพลงกันเบาๆเนาะ เพื่อความสุข ชาร์จไฟให้กับ ร่างกาย ชาร์จไฟให้กับหัวใจ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ